เป็นที่เจียแปรง ทำความสะอาดเล็บ ถ้าเกิดเราดูรูปตัวนี้ นะครับซึ่งเป็นเราจะใช้กับ สุภาพสตรี ตัวนี้จะเป็น ที่เหมือนเหมือนตัวเจียนะเจียเล็บแต่งเล็บหรือว่าทำความสะอาด มืออะไรพวกนี้ คราวนี้ผมจะขอสาธิตวิธีการทำงาน อันนี้จะเป็น ใช้ถ่าน นะครับแล้วก็เปิด ออกมา อ่า จะเป็นถ่านก้อนเล็กอย่างเงี้ยนะครับถ่านก้อนเล็กนี้ก็ได้ทั้งหมดสองก้อน อ่าแล้วก็ใส่เข้าไป อ่า อ่าคราวนี้เราก็กดปุ่ม ตรงนี้นะครับคราวนี้มันยังไม่มีแปรงคราวนี้เราก็ใช้ซึ่งหัวแปรงเนี่ยจะมีหัวเจียจะมีอยู่ด้วยกันหลายแบบ คราวนี้ผมลอง อ่าแกะ อ่าแบบนี้แบบแรก เราก็แค่ใส่หมุดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็คือว่ากดไปแน่นๆอย่างนี้แล้วเราก็กดปุ่ม ต้องกดค้างไว้ นะตัวนี้เราก็ ทำการทำความสะอาดหรือว่าเจียเล็บอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากที่เราตัดเล็บแล้ว สำหรับอ่าที่เป็นเล็บที่เป็นขอบๆอะไรเงี้ยนะ มันก็จะดีขึ้น เราก็ได้เจียมดีขึ้น หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น เราก็แค่ดึงออกมาเนี่ยดึงออกมา แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นหัวตัวอื่นเปลี่ยนเป็นหัวตัวนี้ก็ได้ นะครับ เนี่ยนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าทำให้มัน ทำให้มันเรียบดีขึ้น หรือเราเป็นหัวนี้ก็ได้จะมีหลายหัว แล้วแต่ท่านลูกค้าชอบจะเป็นหัวนี้ก็ได้นะครับ มันทำให้มัน ทำความสะอาด หรือว่าจะเป็นหัวลักษณะแบบนี้ หัวตัวนี้จะใช้สำหรับ อ่าจะใช้สำหรับลอกผิว นะครับใช้สำหรับลอกผิว